ผู้สูงอายุในจังหวัดบึงกาฬนะคะนำเสื่อไปปูนอนรอคิวค่ะลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเราชนะสำหรับผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนนะคะบริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬค่ะหลายคนก็บอกนะคะว่าอยากจะได้สิทธิ์เพราะว่าจะได้นำเงินไปใช้จ่ายแล้วก็อยากให้ภาครัฐนั้นใช้ระบบบัตรประชาชนในการรับสิทธิ์ช่วยเหลือแบบนี้ทุกโครงการค่ะเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นก็ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะคะ
ที่อำเภอเมืองบึงกาฬครับได้เปิดจุดบริการพิเศษให้กับประชาชนที่สมัครโครงการเราชนะ มียอดผู้มาสมัครและสามารถให้บริการกับประชาชนได้แล้วกว่า 2,000 คนครับ แต่ว่าปัญหาที่ชาวบ้านเนี่ยต้องมารอลงทะเบียนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบประชาสัมพันธ์ให้ไม่ต้องรีบมาเพราะว่าวันที่ 22 กุมภาพันธ์สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารออมสินและธกส.ได้นะครับ ส่วนที่อุดรธานีครับผู้ที่สมัครรับสิทธิ์โครงการเราชนะได้เดินทางไปเข้าคิวที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยสาขาหมากแข้งถนนหมากแข้งเทศบาลนครอุดรธานีเพื่อนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนในโครงการเราชนะหลังเจอปัญหายืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันแล้วไม่ได้นะครับ
ค่ะไปถามหนึ่งในผู้ใช้สิทธิ์นะคะก็คือคุณรัตนาวลีสาสูงเนินค่ะบอกว่าเธอเพิ่งจะได้รับสิทธิ์ครั้งแรกที่ได้เงินจากโครงการของรัฐบาล 7,000 บาทค่ะแล้วก็จะนำไปใช้จ่ายซื้อของและอุปกรณ์ในการเรียนนะคะเพื่อช่วยเป็นการแบ่งเบาภาระของทางผู้ปกครองด้วยค่ะ
ส่วนความ